โดนอีกแล้วครับ ตัวใหญ่เมื่อกี้ถ่ายไม่ติดครับ
กิ้ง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 
หน้าครับ
โอ้ นี่นี่นี่ ปลาของเอกนี่นะครับ นี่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  ท่านสามารถรับชมช่องมัจฉาจอมป่วนได้ตาม playlist เลยนะจ๊ะ ดำน้ำยิงปลา ป่วนหญ้าแพงโกล่า ป่วนสาระขี่ม้าแอล ป่วนผี และตกปลานะจ๊ะ เยี่ยวแล้วไม่ตดถือว่าเป็นกบฏต่อรูตูด <laughs> สวัสดีครับ คุณกำลังอยู่กับช่องมัจฉาจอมป่วน แม่สอดสอดสอดนะจ๊ะ ตอนนี้นะครับเราจะมาเข้าหมายกันนี่ก็คืออุปกรณ์นะครับ ที่เราจะลุย ดูแล้วกดติดตาม ช่องมัจฉาจอมป่วนแม่สอดกดกระดิ่งนะจ๊ะ จะได้เห็นคลิปใหม่ๆ และที่สำคัญนั่งดูโฆษณาให้ด้วยนะครับ จะได้มีเงินซื้อเหยื่อ <laughs> ก็จะมีนะครับ วันนี้ก็จะมีสัมภาระก็คือเบ็ดทั้งหมดเนี่ย ห้าสี่แปดสาม
ไปนาย
ก็
แบบเรียบร้อยแล้วมันบางดอยแล้ว
นะครับ สามคนนะครับมากันแล้วก็มีถังเหยื่อมีอะไรเงี้ยแต่เราจะต้องแบกเข้าในหุบนู้นเลยนะ มันไกลนะครับ ไกลมากดูบรรยากาศวิวนะครับ
เออรถจอดแล้วก็แง่
มีแต่เขา
ลงไปพุ่นแหละ
ตอนนี้นะครับเราก็ ทำการพักของก่อนนะครับ เนื่องจากว่า เฮียเจมบอลนะครับ <laughs> กำลังเดินตามมดมา <laughs> เราก็เลยมาจุด bus stop service นะครับ หยุดรอก่อน เดินไกลนะ นี่นะครับก็จะเป็นบรรยากาศที่เราจะเข้าหมายกันนะครับ เฉพาะที่เดินมาประมาณเท่าไหร่
ยังไม่ถึงครับ ตอนนี้ประมาณ
แปด แปดร้อยเมตร ร้อยเมตรแล้วกัน ได้ป่ะ
เกินเกินร้อยเมตร
เกินร้อยเมตรแล้วเนาะ
ประมาณเกือบกิโลละ ประมาณโลละ
<laughs> โคตรเหนื่อยเลยนะ
ยังไม่ถึงข้างล่างนู่นอ่ะ
แล้วดูนะครับทางเดินไปนะ
ข้างล่างนู่นนะครับ
โอ้โห ต้องลงไปนู่นนะครับ ต้องไปนู่นอีกนะ เดี๋ยวต้องเดินไปเรื่อยๆนะครับ ดูบรรยากาศนะครับ สวยนะครับ กว่าจะเข้าหมาย ก็ดูแล้วนะครับ อย่าลืมกดติดตามนะ เป็นกำลังใจให้กันนะครับ
ตรงนี้เขาห้ามตก
เดี๋ยวดูว่าทริปเนี้ยจะได้สักเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้นะครับก็มาถึงที่หมายกันเรียบร้อยนะครับ เข้าหมายเรียบร้อยนะครับ หมายนี้เป็นหมายที่เราต้องอยู่นะครับ เพราะว่าเลยจากตรงนี้ไป เต็มนะครับ คนเต็มแล้วโอ้มาแล้วครับมาแล้ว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  ฮะ มาแล้วมาแล้วนะครับ ตัวแรก นี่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  นี่ โอ้
ช่วยดูว่ะ
มันคือแมงอะไร เมื่อกี้ไม่ยอมไม่มีใครเอานะครับนึกว่าทิวอยู่ตรงนี้เสียงกระดิ่งก็กิ้ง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  โอ้ ปลาอะไรปลาอะไรปลาอะไรเห็นท้องขาวๆแล้ว ก็ว่าทิวมันเล่นกระดิ่งเหรอกิ้ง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  โอ้ อืม
แต่ว่าไอ้เจมดึงแล้วก็มันหลุดแล้วหรือเปล่า
นวลจันทร์ไซส์ประมาณ
โลกว่า
สองได้อยู่ น่าจะสองครับ โอ้โห แก๊งเบอร์ลินฮิม รูทป่ะ อยู่ว่ะ ฮะ เสียดายนะครับเอาไม่ทันนะครับ เอกได้ไปแล้วนะครับเช้านี้เอกได้ปากกา ปากกาดำ นี่นะครับเดี๋ยวเราลองมาดูกัน ปลาของเอก โอ้ย ไหนวะ นี่ฮะ นี่นี่นี่ ปลาของเอกนี่นะครับ นี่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  นู่นนะครับดึงแล้วนะครับ วิ่งทันไหม อุ้ย โอ้ย โอ้ยตัวนิดเดียว กว่าจะวิ่งมาถึงนะครับหอบเดวนะครับ นี่ ปากกาดำ ไซส์เล็กๆก็ยังดีครับดีกว่าไม่ได้ เก็บแต้มกันเข้าไปครับคืนนี้ ยังนอนนะครับแล้วก็พรุ่งนี้ยังลุ้นกันอยู่
เงี้ยน ตัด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  เดี๋ยวให้เจมถ่ายให้หน่อย เอากินมากินนี่กินนี่
ได้ละ
เอาได้ละ
ตอนนี้นะครับเดี๋ยวรีบเอาเชือกมัดก่อนนะครับ หาลายเงือกมาเจอวะเฮ้ย กลัวตาย
สุดยอดครับสุดยอดสุดยอด
นี่นะครับ ผลงานนะครับ นึกว่าจะแห้วแล้วนะครับ นี่ โอเคเดี๋ยวปล่อยครับเอาลงน้ำก่อน อันไหนดีนะนู่นนะครับทิว กินแล้วนะครับตอนนี้แม่งโคตรไกลเลย โอ้ยเดี๋ยววิ่งก่อน อุ๊บ วิ่งไปวิ่งไปวิ่งไป ยับ นู่นนะครับอาจอยู่นู่นนะครับ เฮ้ย หอบ
แป๊บเดียวเอาเลย
เออ
นี่
อ่านตีเหยื่อกำเดียวไปได้เอาเลย
เข้ามา
ขอแห้งเลยวะ
อ๋อ
หอบหอบ เอา ปากกาดำนะครับ ตักเลย โอเค
รอบนี้เอาแล้ว เอาละครับ
พี่ใหญ่ของทีมเอาอีกแล้ว
โดนอีกแล้วครับ ตัวใหญ่เมื่อกี้ถ่ายไม่ติดครับ
บูมาเซียอีกแล้วครับท่าน
เบาครับ โอเค
เบ็ดล่วงเลยนะครับเมื่อกี้ ดูสแตนนะครับกระจายเลยเนี่ย นี่ครับ ได้ ได้สายเดิมนะครับ แต่เล็กลงหน่อย ถือว่าโอเค ลอกถลอกว่า โอ้ยอันนี้ตัวที่สองนะครับ ตัวแรกไม่ได้กดวิดีโอนะครับถ่ายจริงแต่ไม่ได้กดกันนะครับ
จะสั่นเลยทีเดียว
โอ้ซันก็วิ่งกลัวเบ็ดปุ้งลงน้ำเบ็ดนอนไปแล้ว กระชังได้อยู่ไง เหยื่อเหยื่อเหยื่อ
เออสูตรนี้สุดยอดเลย
เหยื่อสูตรนี้อัดแต่นี่นะครับ ปลาพวงเวลาตีหนึ่งนะครับโดนดึงนะครับ
พวงเหรอ
กระชากแต่ตอนนี้เข้าใต้ แผ่นหิน โอ้แกล้งแกล้งนะครับวิ่งไม่ทัน เดี๋ยวรอดูว่ามันจะออกไหม ตอนนี้เวลาตีสามสี่สิบเจ็ดนะครับ ก็โดนปลากวน เมื่อกี้ก็หลุดไปนะครับตอนตีสองหน่อยๆดึงมาถึงนี่แล้วนะดึงมาถึงข้างน้ำเลยนะครับแล้วก็ ขาดนะครับเพราะว่า ตอนมัด ตัวเบ็ดเนี่ยลนไฟเอาไว้นะครับแล้วคราวนี้มันน่าจะเข้าในสาย พี อี ไปหน่อยนึง นี่ก็โดนดึงหมดเลยนะครับเมื่อกี้ของทิวก็ โดนปรากฏคังดึงเข้าหิน แล้วก็บาดนะครับสายเอ็นบาดกับ โขดหินเข้าไปมันมุดนะส่วนส่วนส่วนใหญ่แล้วนะครับ พวกปลาหนังเนี่ยกินแล้วจะมุดนะครับปลาคังเนี่ย เดี๋ยวก็เดี๋ยวดูนะครับว่าจะมีแต้มโผล่มาไหม แต่เมื่อกี้ตัวนี้ดึงนะครับ กิ้ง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 นะครับ เดี๋ยวรอดูว่ายังไง ถ้าปลาเล็กเข้าปลาใหญ่ต้องตามแหละ นี่นะครับ ประสบความสำเร็จแล้ว บูมาเซียของแท้ หางน้ำเงิน นี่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 โอ้โห นี่นะครับ
ตะกี้นี่ตัวนี้แหละรู้ใจแก
บัจใจตะกี้น้อยกว่านี้
เนาะ เนาะกี้เนาะ
อืม
โอ้ไซส์เดิมเลย
นี่จะใส่เดิมอยากกว่าเดิม
นี่ครับ
โอ้ย
ใหญ่กว่าเดิม
ใหญ่กว่าตัวแรกครับ
อ๋อกินนี่นี่
ไม่ได้ยิน นี่ได้แล้วนะครับ เช้านี้ ไปยัง
เงี้ย
โอ้
เฮาก็หยิบนี่พอดีอ่ะ
กินยัง
เขาเปิดน่ะ เดี๋ยวมานะแก
อืม
เดี๋ยว
นี่นี่นี่ ไม่ได้ยิน
โอ้เอาเลยเอ๊ะ กลิ้งกลิ้งนะ เออ มาขายเนาะ
ดูเลย ให้กันหลอนไปด้วยที่ไปนั่งท่านกำเดียวได้กลิ้งกำเดียว
ดังเหมือนอะไรเนี่ย
อันอันเอาดังเนี่ยกลิ้งกลิ้งเนี่ยอย่าง
นี่มาเลยฟังอยู่ด้วย
โอ้ตายแล้วครับบ่ะ
ผมขออะไรพี่จ้า
นี่นี่นี่ ฮ่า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  โอเคได้อยู่ อันนี้ก็เป็นซุ้มที่นอนนะครับ มารีวิว มารีวิวที่นอนให้ดู <laughs> ใช้ใช้เปลนะครับห่มเอากันลมนะครับ แล้วก็ใส่เสื้อกันหนาวนะครับ กระเป๋าเป้ของเราก็กลายเป็นที่เป็นหมอนไปนะครับ หนุนหัว อุปกรณ์จะมีแค่นี้นะครับ เวลาเข้าป่าจริงๆเนี่ย พยายามให้มีให้น้อยที่สุดนะครับ เพื่อที่จะได้แบกปลาออกเยอะที่สุด น่า ขี้โม้นะครับ <laughs> ตอนนี้ก็เช้าแล้วนะครับ ประมาณเจ็ดโมงเช้านะครับ แต่ที่นี่เนี่ยจะไม่ค่อยมีแสง เนื่องจากว่ามีเขาใหญ่นะครับ นี่นะครับ เป็นหน้าผานะครับ บังไว้นะครับ กว่าจะร้อนนะครับ กว่าจะเจอแดดก็ปาเข้าไปประมาณสัก บ่ายสองได้แล้วนะครับ อ่า อันนี้ก็เมื่อคืนก็เยอะกัน ไม่ได้ถ่ายคลิปนะครับ คลิปผมเองดันไม่ได้ถ่ายนะ เพราะว่ามือถืออยู่ในกระเป๋า แล้วก็ มืดด้วยนะครับ กินตอน ตีหนึ่งตีสองตีสามนะครับ ไล่กันนะครับ มา เรามาดูเจ้า บิ๊กบึ้มหน่อย ตัวนี้นะครับ เสียดายนะครับ หลุดไปตัวนึง นี่นี่มาดูยักษ์ซะหน่อยนะครับ โอ้โห แรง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 ครับ นี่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  นี่ยักษ์นะครับ ดูยักษ์หน่อย เอายักษ์มาดูหน่อย ไหน โอ้โห ตอนนี้นะครับเวลา สิบเอ็ดโมงห้าสิบเก้านาทีก็ตั้งแต่เช้ามายังไม่ได้เยอะเลยนะครับ มีทิวเยอะไปหนึ่งตัว เป็นปากกาเล็กนะครับ นี่ก็ยังเงียบนะครับ เดี๋ยวรอดูว่าจะเป็นยังไงบ้างวันนี้สถานการณ์ แต่เมื่อคืนเนี่ยสนุกจริงนะครับ ข้างบนมีลิงด้วยนะ ลิงป่านะครับ เมื่อกี้เอาหินร่วงลงมา เอากิ่งไม้ร่วงลงมานะ ฝั่งนู้นเป็นพม่านะครับ เป็นฝั่งพม่าแล้ว เมื่อคืนนี้มันเถียงกันด้วย ไม่รู้ว่าเถียงว่าอะไร ฟังไม่ออก <laughs> น่าจะทะเลาะกัน ก็เดี๋ยวรอดูครับว่าทริปนี้จะเป็นยังไงต่อนะครับ เวลายังเหลืออยู่น่าจะกลับบ้านสักประมาณบ่ายสามนะ
มาอีกแล้วครับตัวนี้ครับ การละครเป็นผลครับ
นี่แบบเพี้ยน้อย
อือหือ
ไม่ใส่เท่า เด็ก
มันส่งลูกมาอยู่เดี๋ยวเอาแม่มา
เด็กน้อย คือว่าของใหญ่ เราจะกลับบ้านกันแล้วนะครับ ตอนนี้จะเอาปลามารวมนะครับ เพื่อดูว่าผลงานวันนี้เท่าไหร่นะครับ ก็อันนี้น่าจะพยศกันหน่อยนะ น่าจะต้องมีเปียกกันบ้างนะครับน่าจะต้องมีพยศกันบ้างละงานนั่นแหละว่าแล้ว ต้องพยศกันบ้างละงานนี่นะครับ ไซส์อย่างนี้ไซส์อย่างนี้นะครับ เห็นชัดไหมโอ้หนัก นี่นะครับคือผลงานของพวกเรานะครับหนึ่งคืนหนึ่งวันนะครับกับมัจฉาจอมป่วน Maesot นะครับตอนนี้หนักมากนะครับกี่กิโลก็ไม่รู้นะครับเดี๋ยวค่อยไปชั่งที่บ้านเนาะนี่นะครับดูความยาวนะครับ ความยาวตัวนะครับ ผลงานผมนะครับสามตัวนี่ครับหนึ่งสองไอ้นี่อีกตัวนะครับตอนนี้ยกไม่ไหวแล้วเดี๋ยวเอาไว้ก่อน ก็เป็นทริปสนุกๆนะครับ กับปลาป่านะครับ ไว้ติดตามกันคลิปหน้านะครับ ว่าจะมีผลงานยังไงบ้าง ส่วนของทิวนะครับ ก็จะมีนี่นะครับเซตนี้แล้วก็ปากกานะครับ ส่วนเฮียเจมส์นะครับเฮียเจมส์เป็นผู้ตักที่ดีที่สุด นะครับ ในทริปนี้เพราะเฮียเจมส์ได้ปลากด ตัวใหญ่ขนาดนี้นะครับ เอาเป็นว่านะครับ เดี๋ยวติดตามชมคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวมาให้เฮียเจมส์ยกปลาให้ดูบ้างนะครับ ว่าปลาตัวใหญ่ขนาดไหนเป็นไงครับความรู้สึกที่ได้อุ้มปลาครับ
หนักหนัก
ตอนนี้ตอนนี้ความรู้สึกที่รู้สึกที่แย่ที่สุดก็คือ ตอนที่เราจะต้องแบกปลาออกไป หารถเราที่นู่นนะครับ อันนี้ของทิวได้กี่ตัว
ได้เนี่ย
ทิวได้เยอะอยู่นะครับ
เซตนี้
อ่า ได้เยอะอยู่นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราเจอกันทริปหน้านะครับ ว่าเราจะไปลุยกันที่ไหนต่อนะครับ เพราะว่าหมายนี้ต้องรอเวลาว่างกันจริง ๆ นะครับ เพราะต่างคนต่างมีงานนะครับ ห่างหายจาก ปั้นลำนะครับ ตีเบ็ด นานมากนะครับ เมื่อคืนทิวก็โดนนี่นะครับ
เอาไม่ได้
อัดเข้านี่นะครับ ปรากฏครั้งนะครับ มุดเข้าเข้าโขดหินนี่นะครับ ก็ไม่ได้ตัวนะครับ ขาดนะครับ ก็เดี๋ยวเราค่อยมาล้างตากันแมตช์หน้านะครับ โอเคนะครับ ฝากกดติดตามช่องมัจฉาจอมป่วน Maesot กันด้วย แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ และที่สำคัญเนี่ยนั่งดูโฆษณาให้ด้วยนะจ๊ะ จะได้มีค่าเหยื่อในการมาปั้นตีปลาให้ดูอีกนะครับ ไปแล้วครับสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายจ้ะ